นาทีนี้ไปดูเรื่องของเกษตรกันบ้างนะครับ เกษตรกรยะลาปรับตัวปลูกทุเรียนหนามเขียวคุณภาพครับรับมือปัญหาหนอนเจาะเม็ดฝนชุกสร้างรายได้ดีผ่านตลาดออนไลน์ครับ ในช่วงที่ผ่านมานะครับการปลูกทุเรียนในพื้นที่จังหวัดยะลาประสบปัญหาหนอนเจาะเมล็ดส่งผลต่อราคาและคุณภาพด้านคุณเอกรินทร์สถานอาจเกษตรกรรุ่นใหม่ในพื้นที่หมู่ 3 ตำบลตาราแดะตำบลขอไปครับบ้านตาราแดะตำบลบานังสาเรงอำเภอเมืองจังหวัดยะลาได้หันมาทำทุเรียนหนามเขียวครับซึ่งเป็นพันธุ์ที่ได้รับความนิยมจาก เกษตรกรและผู้บริโภคโดยศึกษาวิธีการจัดการสวนอย่างมีประสิทธิภาพสร้างผลผลิตที่มีคุณภาพสูงบนพื้นที่4 ไร่ครับ
คุณเอกรินทร์เผยว่าแม้ปีนี้นะคะจะเผชิญกับสภาพอากาศแปรปรวน มีฝนตกชุกแต่สามารถรับมือได้ ด้วยการเตรียมต้นทุเรียนให้แข็งแรงตั้งแต่แรก โดยเน้นการบำรุงใบและปรับสมดุลไนโตรเจน เพื่อเป็นการป้องกันดอกหลุดร่วงทำให้ผลผลิตปีนี้ไม่ได้รับผลความเสียหายนะคะ ขณะนี้ สามารถที่จะสั่งจองทุเรียนหนามเขียวเต็มแล้วนะคะ ซึ่งราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ 120 บาททุกไซส์
ครับ
หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถทักไปสอบถามผ่านทางเพจ Facebook เอกรินทร์สถานอาจค่ะ